สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะร่วมกับโครงการที่ชื่อว่าวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับเป็นโครงการที่ต้องบอกว่ารวบรวมความศรัทธาและก็เรื่องของการออกกำลังกายและก็รวมถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับวันนี้จะมาคุยกันกับท่านประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์วันนี้มาทำการแทนประธานคณะกรรมการโครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดสัมปัตตวนารามที่จังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับพี่ Kritchai พยอมแย้มครับ
สวัสดีครับ
สาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับต้องขอต้อนรับเรืออากาศตรีหญิงปริศยานะครับครูหามุกครับน้องเมงปอครับนายทหารปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราถือว่าเป็นตอนที่2ที่เจอกับพี่ Kritchai นะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขออนุญาตชวนคุณผู้ชมร่วมภาคภูมิใจไปกับรางวัลอันนี้หน่อยเพราะเกี่ยวข้องกับของพี่ด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ผู้ชมครับรางวัลที่อยู่ข้างๆผมนี้เป็นรางวัลที่มูลนิธิเพื่อสังคมไทยแสดงความดีมอบให้กับสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision ช่อง 784 ประเภทรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินสาขาสถานีโทรทัศน์เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย
ครับ
เป็นรางวัลที่ผมบอกว่ามีค่าสำหรับพวกเรามาก ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังหายเหนื่อยครับ
ครับ
มายังไงฮะ
<laughs> ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับเพราะว่า TNN นี่จากหลายๆรายการนะครับโดยเฉพาะรักเมืองไทยก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมเยอะมากนะครับในการให้ความรู้แล้วก็ส่งเสริมด้านต่างๆนะครับทางคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทยก็เลยมีความตั้งใจที่จะให้รางวัล1
ครับ ครับ
ล้านก้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดินให้กับสถานี
เราเป็นหนึ่งในต้นกล้านั้น
ใช่ครับ
โอ
เป็นห้นึ่งในต้นกล้าครับ
นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเจาะลึกในรายละเอียดเพราะว่าผมอยากที่จะให้คุณผู้ชมผู้ฟังนั้นได้ไปร่วมกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจกันนะครับเดี๋ยวเท้าความนิดหนึ่งนะครับถึงความเป็นมาและแรงบันดาลใจในการก่อสร้างโครงการอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตกันหน่อยครับ
ครับ ที่มาของโครงการวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นนะครับก็คือเกิดจากเราต้องการที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับรู้ครับว่าตอนนี้ท่านองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต นุผาสุขนะครับ
ครับ
ประธานโครงการของเราเนี่ยได้ริเริ่มในการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นที่วัดสัมปัตตวนารามจังหวัดนครราชสีมา นะครับ เราก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้คนได้รู้จัก
อืม
ครับก็เลยคิดกิจกรรมในเรื่องของการวิ่งปั่นเพราะเนื่องจากผมรับผิดชอบในเรื่องของอนุกรรมการดูแลในเรื่องฝ่ายประชาสัมพันธ์
ครับอืม
นะครับก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาตอนแรกตั้งใจจะทำปั่นจักรยานคนพิการจากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดนครราชสีมาใช้เวลาประมาณ4วัน
อืม อืม ครับ อืมอืม
นะครับแต่ท่านองค์มนตรีท่านบอกว่าไหนๆเราไปทำโครงการที่จังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นคนในจังหวัดนครราชสีมาจะต้อง
อืม
ควรจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้
ครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนโครงการมาเป็นวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นไปจัดที่นครราชสีมาครับ
อ่า ก็มีทั้งวิ่ง
ครับ
กิจกรรมวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ
ใช่ครับ
ท่านองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุในฐานะกรรมการประธานกรรมการโครงการเนี่ยครับท่านมีวิสัยทัศน์ต่ออุทยานยังไง
ท่านอยากจะให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
ครับ
ตามคำสอนขององค์หลวงปู่มั่น
อืมอืม
นะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมา
อืม
อย่างน้อยคือพวกเราส่วนใหญ่กรรมการจะอยู่กรุงเทพมหานคร
ครับ
เราก็ไปสร้างไว้ให้กับพี่น้องชาวนครราชสีมา
อืม อืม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 
นะครับเพราะทุกท่านก็จะมองเป็นทางเดียวกันว่า อุทยานหลวงปู่มั่น จะส่งเสริมหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
อืม
ใช่ไหมฮะวัฒนธรรม
อืม อืม
ครับอันนี้คือ
เห็นบอกว่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย
ถูกต้องครับ
อืมอืมดูจากภาพวิดีอาร์เนี่ยโอ้ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินมีน้ำตกด้านหน้าด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเพราะว่าท่านองค์มนตรีท่านตั้งใจมากโดยเฉพาะพระเทพวราลังกา
อืม
นะครับที่ท่านเป็นผู้ริเริ่มไอเดียตั้งแต่แรกเลยครับที่จะทำโครงการตรงนี้ขึ้นมา
อืม อืมอืมอืมแล้วก็อยู่ในตัวเมือง
ครับ ใช่ครับ
จังหวัดนครราชสีมาติดถนนใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
เห็นเด่นเป็นสง่าเลยถ้าสร้างเสร็จแล้วนะครับอืม
ครับ ใช่ครับ ก็คือก่อนจะถึงตัวเมืองแยกที่จะไปขอนแก่นนะครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลเทพรัตน์
อืม ครับ
ก็จะเจออุทยานซ้ายมือเด่นสง่า
อืม
ในอนาคตเลยครับ
นะครับน้องแมงปอนะครับไปเกี่ยวข้องกับโครงการวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ยังไง
ค่ะพอดีปอเป็นทีมประชาสัมพันธ์ค่ะเกี่ยวกับเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมโครงการวิ่งปั่นรวมใจค่ะจริงก็คือรู้จักกับพี่หนึ่งค่ะรู้จักกับพี่หนึ่งมานานแล้วเป็น10 ปีแล้วค่ะก็
อืม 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 อืม
ทำงานเพื่อองค์กรสาธารณกุศลนะคะช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วพี่หนึ่งก็เลยเชิญปอมาเพราะว่าเห็นว่าน้องแมงปอเป็นทหารอากาศด้วยแล้วก็เรามีชิงถ้วยท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขด้วยนะท่านองคมนตรีใช่ไหมคะก็เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะ
อ๋อ เออ อ่า ครับครับ
ก็เลยรวม ช่วยกันดีกว่าปอก็เลยรวมทีมของอินฟลูของทอของกองทัพอากาศค่ะก็มีน้องลีโอตัสแล้วก็มีน้องเจนนี่แล้วก็มีไอติมกัญญารัตน์นะคะเป็นที่
อืม อ๋อ เออ ครับ
Golden Song ซีซั่น 6ล่าสุดนะคะ
อ่า ครับอืม
ก็มาช่วยกันเขาก็มาร้องเพลงอุทยานหลวงปู่มั่น
อืม เออเออ
ค่ะไอติมมาร้องเพลงนี้
เออก็คือเราใช้ความสามารถด้านดนตรีเป็นนักร้องเสียงดี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ของกองทัพอากาศและเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยมาช่วยพี่หนึ่งเขาโอ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องก็เพลงนี้จะมีหลายเวอร์ชันค่ะก็จะมีเวอร์ชันของไอติมแล้วก็มีเวอร์ชันของปอด้วย
้ เออ เออ
ค่ะแล้วก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งที่เป็นศิลปิน
ใช่ครับเป็นอดีตศิลปิน
ใช่
RS
เอ
ก็มาช่วยกัน
ครับ
อโอ้โห
ร้องค่ะ
ใช่
นี่แรงบุญหนุนส่งกันหลากหลายอาชีพเลยนะ
ครับ เดี๋ยวเราจะเห็นเพลงอุทยานหลวงปู่มั่นหลายๆเวอร์ชั่นมากครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สามารถนำไป
อ่า
แล้วก็มีนักดนตรีที่แสดงความจำนงแล้วพี่ขอทำเป็นเวอร์ชั่น
cover กันได้
folk song ได้ไหมอะไรเงี้ยบอกได้เลยใครอยากทำ
อ่
โอ
อะไรทำ
า
้ดนตรีนี่มันดีนะมันเป็นสื่อ
เลย ครับ
ใช่ค่ะ
ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วัยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวพี่มาเจาะลึกในรายละเอียดโครงการกันหน่อยนะครับวัตถุประสงค์หลักๆก็คือหารายได้นะครับ
ค่ะ ใช่
วัตถุประสงค์หลักจริงๆคือเราเน้นการประชาสัมพันธ์เพื่อทำให้
อืม
อืม
คนรู้จักอุทยานหลวงปู่มั่น
โอ
ค่ะ
ครั้บ
อืม
ให้รู้จัก
ให้รู้จัก
ว่าตั้งที่ไหน
ครับ
ใช่
ทำเพื่ออะไร
มีโครงการที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาเด่นสง่าสวยงาม
ใช่
เออ
อืม
มีบารมีแน่นอน
อ่า อ่า
ใช
ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
่เพราะว่า
นะ
อ่า
ลง
ครับคือนโยบายหลักของเรา
ค่ะใช่
โอ
อืม
ครับ
้
นโยบายรองมาคือการหารายได้
อืมอืม
อืม
ครับผมเชื่อว่าการหารายได้จะตามมา
ระดมทุน
อืม
ในช่วงท้าย
หลังจากที่เป็นที่รู้จักแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าจัดแถลงข่าวกันไปตั้งแต่วันที่30กรกฎาคม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศวันนั้นบอกได้เลยว่าสนุกสนานตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าผมก็
ใช่ค่ะมี
อืม
บอกหลายๆท่านไปว่าผมจะจัดงานแถลงข่าวแบบเล็กๆง่ายๆครับ
อืม
แต่พอเวลาจัดจริงรัฐ
จัดที่ไหนไปจัดที่ไหน
ที่เดอะมอลล์ค่ะ
จัดที่เดอะมอลล์นครราชสีมาครับ
โอ้โหไม่
ใช่ที่เดอะมอลล์
ครับ
ได้เล็กๆง่ายๆแล้วครับ
ครับ
ในห้างใหญ่ขนาดนี้เออเสียงตอบรับเป็นไงบ้างพี่หนึ่ง
ครับ เสียงตอบรับดีครับเนื่องจากว่าเราเตรียมงานกระชั้นชิดนะ
อืม
ผมใช้เวลาเตรียมงานในการแถลงข่าวประมาณ2อาทิตย์เศษ
อืมอืม
ครับแต่ก็ได้ความร่วมมือก็ต้องยอมรับอย่างพี่วรินทร์สุธรรมซาวเลขาธิการโครงการนะฮะท่านก็ทำงานเต็มที่
อืม วันนี้มาด้วยนะแต่ไม่ยอมมาออกรายการกับผมด้วยนะเออ
มาด้วยฮะ ใช่ครับ ครับแล้วก็คณะกรรมการท่านอื่นท่านก็ลุยกันเต็มที่นะครับเพราะว่า
เออ
เราเตรียมทุกอย่างเร็วมากกระชับมากครับเนี่ยอย่างในภาพนี้คือน้องไอติมเนี่ยร้องเพลงเปิดตัวครั้งแรก
เออ เออ อ่าอันนี้บ้านเกิดเมืองนอนมาร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอนมา
มีบ้านเกิดเมืองนอนด้วยค่ะ
โอ
ใช่ครับ
ใช่
คื
้
อเราให้เปิดตัวเพลงอุทยานหลวงปู่มั่นในงานนี้แล้วก็มีน้องๆไม่ใช่มีพี่ๆที่โรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวามารำประกอบครับนะครับและหลังจาก
ยานาวา
เออ
นั้นเนี่ยเราก็จัดให้พอดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ปลายสงคราม
อืม
นะฮะใช้คำว่าสงครามแล้วกันนะครับปัญหาชายแดนก็เลยทำให้มีการรณรงค์ในการร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็เชิญให้ทุกคนเนี่ย
อ่า อ๋ออยู่ในช่วงสถานการณ์เรื่อง
ใช่
ใช่
ไทยกัมพูชาพอดี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ทำให้ทุกคนได้มีแรงในการที่กับการที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับ
อืม อืม
ทหารกล้าทั้งหมดเลยครับ
อืม เพื่อส่งกำลังใจให้แนวหน้าด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหดูแล้วคนคึกคักเลยนะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจครับ ในช่วงท้ายก็ต้องยอมรับพี่เกศสุดาท่านรองประธานโครงการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นท่านก็สนับสนุนให้จัดซื้อของมอบให้กับแม่ทัพภาค2ผ่านตัวแทนแม่ทัพภาค2
อืม อืม
โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
อืม โอ้
เป็นผู้รับมอบในวันงานด้วยครับ
โอ้โห
ครับ
นะครับต้องบอกว่าได้โอกาสหลายอย่างนะแถลงข่าวด้วยแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจกับทหารแนวหน้าด้วย
ครับ ใช่ฮะ ครับ ใช่ครับ
นะครับทีนี้ถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับว่าการจัดกิจกรรมรายละเอียดเนี่ยนะครับเอาวิ่งก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
มีวิ่งกี่กิโลยังไง
วิ่งจะมีอยู่ด้วยกัน2 2 ประเภท
อืม
ประเภท14กิโลคือวิ่งทั่วไป
อืม
นะครับแล้วก็วิ่งแข่งขันโทษนะวิ่งคือ5 กิโล
วิ่งเดินวิ่ง 5
อืมอืม
โทษฮะ
กิโล
อืม
วิ่งเนี่ยคือ5กิโลไปกับ 2.5 กับไปกับเบ็ดเสร็จทั้งหมด 5กิโล
อืม อ่า
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นปั่
อ่า
นก็จะมี14กิโลแล้วก็44กิโล
อ๋อวิ่งเนี่ยเดินได้ไหม
ได้ครับ
เดินได้เดิน
ได้นะ
ครับ
วิ่ง5 กิโล
ก็คือขอให้ครบ5กิโล
ตามวัยฮะตามวัย ใช่ครับ
เอาผมว่าอย่างนี้นะกันเพื่อความเข้าใจง่ายคือเขามี2กิจกรรม
ครับ
ใครจะวิ่งนะครับก็5กิโล
ครับ
ใครจะปั่นจักรยานก็มี2ระยะ14กิโลกับ44กิโล
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะจัดบริเวณตรงไหนเส้นทาง
ก็คือเริ่มสตาร์ทที่หน้าวัด
อืม
นะครับถ้าเป็นวิ่งเนี่ยก็คือจากหน้าวัดแล้วก็วิ่งไป 2.5 แล้วก็กลับมา 2.5
ทิวทัศน์เป็นยังไงบรรยากาศ
ก็จะได้เป็นบรรยากาศคือเส้นเมนหลัก
ถน
วิ่งถนนหลักเลยครับใช่ครับที่จะวิ่ง
นอยาก มีความปลอดภัย
ปลอดภัยฮะเดี๋ยวทางทีมงานก็เตรียมความพร้อม
สตาร์ทกี่โมงครับ
กำหนดการคร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ6 โมงเช้าครับ
6 โมง แล้วก็พวกปั่นจักรยานเนี่ยเส้นทางเดียวกันไหมฮะ
เส้นทางเดียวกันครับแต่ก็จะไกลขึ้นไปอีก
อืม อืมอืมอืม
นะครับก็คือถ้าเป็นปั่น14กิโลเนี่ยก็จะวิ่งกลับเข้ามาในชุมชนของในเขตของอบต.
อืมอืม
นะครับโคกกวดเนี่ยก็คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย
อืมอืม
นะครับส่วนในเรื่องของปั่น44กิโลก็จะวิ่งไปเส้นหลักที่จะวิ่งไปจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ไปขอนแก่น
อืม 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 อืม
แล้วก็อ้อมกลับเข้ามาครับ
อืมอืมอืมอ้าวสนใจเนี่ยเริ่มกิจกรรมกันวันที่เท่าไหร่ฮะ
ครับ ตอนนี้สามารถรับสมัครได้เลยนะครับผ่าน
ใช่
อ่า
ทางออนไลน์
ค่ะ
เริ่มรับสมัครแล้วใช่ไหม
สมัครทางเว็บไซต์
ใช่ครับ
แล้ววิ่งปั่นกันจริงๆวันที่เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ วันอาทิตย์ที่26ตุลาคมค่ะ
26 ตุลาคมเดือนหน้า
ใช่ค่ะ
ครับ
เอากำลังเข้าสู่นะครับอากาศกำลังดีเลยฝนกำลังมาเลย
ใช่
ช่วง high season พอดี
<laughs> เออแต่เลยบอกว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
คือโครงการนี้เราทั้งเชื่อมต่อการท่องเที่ยวเศรษฐกิจ ส่งเสริมกีฬาด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ โควิดมา
อืม
กีฬาปั่นจักรยานเขาไม่ได้มีพื้นที่ไม่มีสนามในการที่จะคัดตัวนักกีฬา
อืมอืม
โครงการนี้ก็เลยเข้าไปส่งเสริม
ครับ
ให้คนในจังหวัดนครราชสีมาเด็กๆน้องๆนักกีฬาเนี่ยได้มีพื้นที่ในการแข่งขัน
อืมอืมพี่สงสัยนิดหนึ่งมันกิจกรรมมันต้องเยอะแยะเนาะที่จะสร้างการรับรู้เนาะเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
โครงการก่อสร้างเนี่ยอุทยานแห่งนี้นะครับทำไมเลือกเป็นวิ่งเลือกกันปั่นจักรยานนะ
จริงๆผมทำหลายด้านเลยนะครับในฐานะที่
อืม
ได้รับมอบหมายจากท่านประธานในเรื่องของประชาสัมพันธ์
อืมอืม อืม
ผมก็ทำทั้งเพลงอุทยานหลวงปู่มั่นมาเผยแพร่
อืม
ใช่ไหมครับเพลงวิ่งปั่นรวมใจออกมาเผยแพร่
อืม
แล้วก็มีในเรื่องที่เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมทำหนังสั้นคุณธรรม
อืม
โดยยึดหลักคำสอน30 ข้อของหลวงปู่มั่น
โอ้ เออ
ออกมาทำเผยแพร่อีก
จะออกมาเป็นหลายหลายกิจกรรม
ครับ หลายกิจกรรมครับแต่พอดีในช่วงนี้เป็นช่วงที่วิ่งปั่นกำลังเขาเรียกฝุ่นกำลังตลบ ต้องใช้คำว่าฝุ่นตลบเพราะว่าอย่างนี้ฮะพอเวลาเราเปิดแถลงข่าวไปเสร็จปุ๊บ
อ้าว เออ
ทำให้ผมรู้ว่าหลังจากนั้นมา ในจังหวัดนครราชสีมามีวิ่งหลายโครงการเลยแทบจะทุกอาทิตย์เลยฮะ
อ๋อ ก็คือเป็นจังหวัดที่คนเนี่ยชอบไปจัดงานวิ่งที่นั่นอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ครับ คือจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดใหญ่
เออ
นะครับเป็นจังหวัดใหญ่หน่วยงานก็ใหญ่อบจก็ใหญ่
เออ รายการไหนก็ได้อย่าลืมรายการนี้
ครับใช่ ทุกคนก็เลยจัดกันหมด
อ่า ทีนี้เสื้อสวยๆนะอย่างที่น้องโอปอใส่เนี่ยนะครับมีสีฟ้าออกสีทองทองเนี่ย
ครับ ครับ
นะมีที่มาที่ไปไหม
มีครับมี
<laughs>
ถ้าที่มาที่ไปก็คือเสื้อสีฟ้าก็จะเป็นเนื่องจากท่านองคมนตรีท่านประธานของเราเป็นกองทัพอากาศใช่ครับก็เลยใช้เสื้อสีฟ้า
อ่า ถ้าเป็นทหารอากาศอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
และอย่างก็คือเห็นว่าในช่วงวันแม่พอดีด้วยที่เราจะจัดงาน
อืม ครับอืม
ครับก็เลยใช้สีฟ้า
อืม
ส่วนสีเหลืองข้างล่างก็จะเป็นสีของเอาจริงๆคือสีของในหลวง
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็สีก็จะกลืนมาทางสายธรรมยุทธ์นิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
ครับเพื่อแสดงให้รู้ถึงธรรมะ
อืมอืมอืมโอปอ
ครับ
ถ้าสนใจเนี่ยเขาเก็บค่ากิจกรรมเนี่ยเท่าไหร่รายเท่าไหร่ยังไง
ก็จะมีเดินวิ่งจะเริ่มที่399บาทค่ะก็จะได้เหรียญที่ระลึกหลวงปู่มั่นด้วยค่ะ
โอ้โห
ครบรอบ 155ปีชาตกาลค่ะ
แค่เหรียญก็คุ้มแล้วมั้งอะพี่หนึ่ง
ใช่ค่ะคุ้มมาก
ใช่ครับ
เออ
คืออย่างที่ผมบอกเราไม่ได้เน้นรายได้ <laughs> เราเน้นประชาสัมพันธ์
โอ
<laughs> ค่ะ
้
คือผมอ่ะชอบท่านองค์มนตรีอย่างหนึ่งฮะ
เออ
ท่านเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนได้มาบูชาได้มาทำบุญ
ใช่
เออ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เหรียญหลวงปู่มั่นเนี่ยภูริทัตโตเนี่ยขนาด
ครับ
2.5 เซนติเมตร
ครับ
ค่ะ
เนื้อทองเหลืองเหรอฮะ
ทองเหลือง ค่ะ
ครับ
อืม โอ้โห
แบบนี้เลยค่ะอันนี้เป็นระยะแรก
นี่เลยครับตามนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็จะได้เสื้อด้วยค่ะแล้วก็อีกระยะต่อไปจะเป็นประเภทวิ่งค่ะปั่นค่ะปั่น
ครับ
เออ
14กิโลแล้วก็ 44กิโลนะคะ
14 กิโล ครับ
เออ
ก็จะเป็น500บาทค่ะ
500 บาท
ก็จะได้เป็นเสื้อคอปกแบบนี้แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่มั่นด้วยค่ะ
อืมอืมอืม
ประเภทปั่นจักรยานค่ะ
โอ้โห
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งจะเป็นสมัครแบบประเภท VIP
อืม
VIP ก็จะได้เป็น องค์รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทันโตด้วยนะคะ
โอ้สวยมากเลยเออใครอยากไปบูชาที่
นี่ค่ะก็จะได้องค์นี้นะคะ
เอางี้เลยกันนะพี่
บ้าน
1,000 บาทลองตีมูลค่ากันเลยนะฮะองค์พระ องค์หล่อเนื้อนิลเมืองกาญจนบุรี5นิ้ว
เออ เออ
ค่ะ
นะครับ1องค์เหรียญ1เหรียญเสื้อ 1ตัว
ใช่ค่ะ
อันนี้ VIP
ค่ะ VIP ค่ะ
VIP ครับ
หมดยังเนี่ย
VIP
แล้วก็มีอาหารในวันงานด้วยอาหารและเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะมีอาหารด้วยค่ะ
คือเราเจตนาที่จะให้เราเป็นผู้ให้ไงครับ
เออ เออเออ
ใช่ค่ะให้เยอะมาก
ใช่ไหมฮะ เราไปจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นเราลืมบอกอะไร
<laughs> คุ้มมาก
คือยังไม่ต้องลงไปแข่งเขาเนี่ยรับ
ก็ได้ ครับ
ค่ะ
ก็
วัตถุมงคลนี้ไปก่อนเลย
ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อ้าวทีนี้ถ้าเป็นรางวัลการแข่งขันแบ่งเป็นถ้วยรางวัลยังไง
ก็จะมีถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลก็มี ชนะเลิศ
ใช่ค่ะมีรางวัลชนะเลิศค่ะแต่ละประเภท
แต่ละประเภททั้งวิ่งทั้ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
และปั่น
วิ่งไม่มีครับจะมี
ค่ะ
อืม
ปั่นแข่งขันเนี่ย
อืม
อืม
ก็มีชนะเลิศรองชนะเลิศตามลำดับ
อืม อืม
อืม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าการดูแลตลอดเส้นทางเนี่ย ความปลอดภัยดูแลเต็มที่
ครับใช่ฮะ
มีแพทย์พยาบาลคอยดูแลตลอดเส้นทาง
ครับ
มีค่ะ
ครับมี
เออ
จริงๆมีพิเศษอีกที่เราไม่ค่อยได้พูดกันเรามีการแข่งขันคัดตัวนักกีฬานะฮะ
อืม อืม
อืมค่ะตัวนักกีฬา
ครับก็คือปั่น1กิโล
อืม
speed เร็วสุดก็จะได้รับถ้วยรางวัลด้วย
มีแยก
เพื่อคัดนักกีฬาไงฮะ
พวกที่จะเป็นนักกีฬาอย่างเดียว
ใช่ครับที่จะเป็นนักกีฬาปั่น
เออพี่หนึ่งมั่นใจว่ายังไงว่าวัตถุประสงค์ในการที่เราวิ่งปั่นรวมใจเนี่ยมันจะสอดรับกับสิ่งที่เราคาดหวังหนึ่งเลยก็คือเป็นแรงศรัทธาเป็นแหล่งรวมใจของคนศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็เป็นเรื่องของสุภาพแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชน
ครับ
มั่นใจยังไง
ผมมั่นใจเนื่องจากว่าเราคิดว่าถ้าเราทำความดีสักอย่าง
อืม
นะครับ โครงการนี้เราไม่มีเรื่องผลประโยชน์
อืม
เรามีแต่ให้เพราะฉะนั้นการตอบรับผู้รับผมมั่นใจว่าเกินร้อยครับ
อืม อืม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 คือเชื่อมั่นแบบนั้น
เชื่อมั่นแบบนั้นเลยครับ
อ่า เราแมงปอเชื่อมั่นอย่างพี่หนึ่ง
น้องแมงปอไปคุยมาหลายที่นะเห็นไหมเป็นไงฮะ
เออเออ เอ
<laughs>
ลองพูดถึงความรู้สึกดีฮะที่ไปนำเสนอมาหลายๆที่
อ ว่ารู้สึกที่ไปนำเสนอเนี่ย
นั่นจริงๆช่วงนี้ถ้าต้องพูดตรงๆว่าเรื่องของพระพุทธศาสนาก็มีข่าวแง่ลบค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าสำหรับปอแล้วปอยังมีความเชื่อมั่นศรัทธาค่ะเพราะว่า
อืม
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะท่านเป็นพระวัดป่าสายกรรมฐานแล้วก็ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ด้วยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นจอมทัพธรรมแห่งยุครัตนโกสินทร์เลยค่ะท่านมี ทางอะไรนะเป็นเลิศทางด้านธุดงควัตรด้วยค่ะแล้วก็ได้รางวัลสาขาสันติภาพของยูเนสโกด้วยหลายๆอย่างก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็หลักคำสอนของท่านท่านบอกว่าทำดีดีดีไหนที่ไม่เป็นโทษอะค่ะดีนั้นถือว่าดีเลิศเพราะฉะนั้นปอก็เลยเข้ามาร่วมโครงการนี้อยากที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยากที่จะให้คนรุ่นหลังค่ะได้เห็นความสำคัญได้รู้จักหลวงปู่มั่นมากขึ้นเพราะเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแล้ว
อืม อืมอืม อืม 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 ถ้าจะให้พี่แมงปอแนะนำคำสอนนะของหลวงปู่มั่นเนี่ยนะครับคราวที่แล้วพี่ถามพี่หนึ่งไปแล้วนะอยากจะบอกแนะนำคำสอนยังไง
ค่ะ
ที่น้องพี่นำไปปฏิบัติแล้วเกิดผลในชีวิตที่เราเจริญรุ่งเรือง
ก็ ก็เน้นเรื่องทำความดีค่ะแบบว่า
อืม
ทำความดีไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรคือเราทำความดีเรามีความสุขมีความสุขใจที่ได้ทำความดีถ้าความดีนั้นไม่ได้ก่อเกิดโทษกับใครแต่ว่าก่อทั้งประโยชน์สุขทั้งต่อตนเองผู้อื่นคนรอบข้างอยากให้ทำไปเลยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เราจะได้ความสบายใจด้วยค่ะ
อืม
ยิ่งบางทีอาจจะแบบเฮ้ยบุญเป็นยังไงเราอาจจะยังมองไม่เห็นบุญในณทันทีแต่ว่าความสุขใจความสบายใจอะไรที่เราได้รับอะ
อืม ที่ได้แน่ๆคือความสุขใจ
ใช่ค่ะ จะทำให้เราแบบมีความสุขไม่เครียดใช้ชีวิตอย่าง
อืม เอ่อ
happy ได้อะไรอย่างนี้
และหน้าตาสวยผ่องแผ้วเหมือนอย่างเราอ่ะ
<laughs> อาจจะเป็นผลพลอยได้หรือเปล่า
พี่หนึ่งมีอะไรจะเสริมน้องไหมใน
ค่ะ
น้องผมหมดแล้ว
การหลัก เดี๋ยวก่อนในการหลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยเอาพี่หนึ่งเอานะอีกสักทีพี่หนึ่งนำหลักคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่น
ครับ ครับ
มาใช้ในชีวิตอะไรบ้างน่าจะหลายข้ออยู่
โอ้จริงๆหลายข้อครับเพราะว่าการดำรงชีวิตในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราดำรงชีวิตด้วยความยึดมั่นแห่งความดี
เออ อืม
นะครับการที่เรายึดมั่นแห่งความดีมันก็จะเป็นการเสริมเกราะตัวเราเองใช่ไหมฮะอย่างที่ผมพูดไปอะว่า
อืม
แม้กระทั่งโครงการนี้เราไม่มีเรื่องผลประโยชน์
อืม
พอเราไม่มีผลประโยชน์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเกราะที่จะมาเสริมเรา
อืม อืมอืม
แล้วจะทำให้เราทำอะไรก็ได้ให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืมท่านพลอากาศเอกชลิตเนี่ยท่านได้ฝากอะไรกับพี่หนึ่งนะ
ไปเรื่อยๆครับ ครับ
ในฐานะประธานประชาสัมพันธ์เป็นพิเศษไหม
ท่านก็อยากให้สร้างการมีส่วนร่วมครับ
อืม
อยากให้สร้างการมีส่วนร่วมการรับรู้
อืม
ในภาคประชาชนและก็หน่วยราชการ
อืม
ท่านผมคิดง่ายๆนะอย่างวันที่ผมแถลงข่าวอ่ะ
อืม
มีหน่วยงานราชการมา20กว่าหน่วยงานมาร่วม
อืมอืม
รับฟังแถลงข่าว
อืม
แล้วบุคคลที่มาแต่ละคนก็เป็นระดับเบอร์1เบอร์2 นะครับ
อืมผู้บริหารระดับสูงอืม
ผู้บริหารระดับหลักเลย
อืม
พอมาปุ๊บเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจว่าเอ๊ะพอเราเริ่มขยับอะไรทุกคนเขามีส่วนร่วมกับเรา
เออ อ๋อ
แล้วผมหลายหน่วยงานเราไม่ได้ทำจดหมายเชิญด้วยนะฮะแต่เขาแสดงความจำนงมาว่าอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมในการแถลงข่าว
เออ อืมอืมอันนี้ฮะชื่นใจ
เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจและเราดีใจมาก
อืม ครับอืม
ครับเหมือนผมเกริ่นกับน้องๆเอาแม่ป้อช่วยพี่หน่อยสิช่วยชวนน้องๆอินฟูมาร่วมกิจกรรมแถลงข่าวหน่อย
เออ เออ แรงบุญมาเลย
มาเลยครับ
อืม
ครับ
โอเคครับเสียดายเหลือเกินนะเวลาจะหมดแล้วอยากให้ทั้งสองท่านนะเชิญชวนเพราะว่าตอนท้ายพี่จะเหลือเวลาไว้ให้ไปชม
ครับ
VTR เพลงวิ่งปั่นรวมใจนะครับนักร้องเสียงใสเสียงทองนะครับอ้าวเอาแมงปอก่อนเชิญกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะมาร่วมกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจด้วยกันนะคะได้ทั้งสุขภาพค่ะแล้วก็ได้ทั้งบุญด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดสัมปัตตวนารามนครราชสีมาเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆในนั้นได้หมดเลยค่ะหรือว่าถ้าไปสมัครในเว็บนะคะ
อ่า
racethairun.com นะคะ racethairun/runbike นะคะเข้าไปเลือกได้เลยค่ะ
อืม ครับพี่หนึ่งครับ
ครับก็อยากเชิญชวนครับว่าผู้ที่มีความศรัทธา ในศาสนาอย่าเพิ่งท้อ
อืม
<laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เหรียญมีสองด้านทั้งหมดมีทั้งหัวกับก้อยมีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับอย่าให้ทุกคนมองแต่ด้านดีเพื่อที่จะ
ครับ อืม อืม
เขาเรียกจรรโลงนะครับเพื่อค้ำจุนศาสนานะครับเพราะฉะนั้นการที่จะค้ำจุนได้ดีคือการแสดงพลังมาวิ่งปั่นรวมใจกับอุทยานหลวงปู่มั่นในครั้งนี้
คำจุนศาสนาอืม อืม ครับเพื่อสนับสนุนโครงการนะครับ
ครับ
ในส่วนของความตั้งใจของพุทธศาสนิกชนนะครับในโครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ
ครับ
ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัด
แล้วก็ใช่ครับ
นครราชสีมานะครับอ้าวเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีผ่านช่องทางทรูวิชั่นช่อง 784 และอีกหลายแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวเราปิดท้ายกันกับวิดีอาร์ชุดที่ชื่อว่าเพลงวิ่งปั่นรวมใจวันนี้ลาทั้งสองท่านครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงคำแผ่วเบา ก้องใจเราไม่รู้ลืม หลวงปู่มันคือแสงนำทางทุกอย่างก้าวแห่งศรัทธา บนเส้นทางนี้เรามารวมพลังจักรยานเคียงฝีเท้าหัวใจไม่ละวางรวมใจวิ่งปั่นด้วยแรงกายศรัทธา เพื่อสร้างพุทธนานุสรณ์คู่ฟ้าทำคามปลุกพลังให้โลกได้รู้หลวงปู่มันครูผู้รู้ทางวิ่งด้วยใจปั่นด้วยศรัทธาล้นหลามเรารวมจารึกนามสืบสานพระธรรมไว้นะอุทยานหลวงปู่มันภูริทัตโตวัดสัมปัตตวนารามนครราชสีมา รูปเหมือนองค์ใหญ่หน้าตา9 เมตรงามสง่าประดิษฐานเป็นพุทธบูชา รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อหลวงปู่มั่นไม่ว่าจะไกลหรือไกลก็พร้อมกันเหงื่อที่ไหล เปรียบได้ดังอัญมณีรวมเป็นวิธีแห่งผู้ศรัทธา 26 ตุลาคมนี้เราพบกันที่อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขอใจทุกดวงก้าวสู่ธรรมแห่งพุทธโอวาทเพื่อสืบต่อศรัทธา ไม่มีวันเลือนหายไป รวมใจวิ่งปั่นเพื่อหลวงปู่มั่น ตลอดไป รวมใจวิ่งปั่นเพื่อหลวงปู่มั่นตลอดไป